คุณผู้ชมไหนใครเคยเป็นเหมือนกันบ้างตอนคาบสุขศึกษาและพละศึกษา มันจะเป็นคาบที่เราขี้เกียจกันมากเพราะต้องแบกสังขารลงมาข้างล่างก่อนที่จะเดินลงมาก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำงานวิชาอื่นบ้างปั่นการบ้านบ้างแวะเข้าห้องน้ำทำนู่นทำนี่สารพัดกว่าจะไปเตรียมอุปกรณ์เรียนลูกบอลลูกบาสลูกวอลเลย์ลูกตะกร้อกว่าจะลงมาครบได้ทั้งห้องกว่าครูจะได้เริ่มสอนปาเข้าไปครึ่งคาบแล้วเรียนไปเรียนมาขยับเหงื่อออกได้เม็ดเดียวหมดคาบขึ้นไปเรียนคาบต่อไปและครูที่สอนวิชาคาบต่อไปต้องทำใจเลยเพราะเราสายแน่นอนไหนใครเป็นเหมือนกันไหม
เล็ดเอาทอมมันร้อยตรงไหนหรือว่าหัวใจน้องมันด้านชา ทิ้งพี่ให้ลองคอยตาเหมือนที่บ้าตาย
ผมไม่เคยมองผู้หญิงคนไหนที่เงินครับ พอทุกครั้งที่เจอกันนั้น ผมจะมองนมเป็นอย่างแรก
คนต่างชาติเข้าแถว คนไทยเข้าแถว
อ้าวเอ้ยนี่เจ้าคือมางามแท้จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะนี่
เอ้าน้องเป็นแม่ยิงจ้าน้องซื้อน้ำด่วนจ้า
ผู้หญิงก็เป็นเสียงยังซี่คะ
บอกได้สามคำ ก็แล้วแต่ ก็ได้เพราะเป็นกระเทย